ก็เป็นนิมิตหมายอันดีอีกครั้งหนึ่งของจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็พี่น้องชาวพัทลุงนะครับ ที่ทำให้ ทีมพัทลุงสามารถชนะ ทีมในหัวแถวของดิวิชั่นหนึ่งในวันนี้ได้ ก็คิดว่าในโอกาสต่อไปก็คงจะ เป็นแรงใจแรงเชียร์ แล้วก็เป็น กำลังใจให้กับนักฟุตบอลของเรานะครับ ได้ นำทีมพัทลุงขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งในปีนี้ให้จนได้นะครับ พวกเราฝ่ายบริหารก็ให้คำมั่นสัญญา กับมิตรรักแฟนเพลงแฟนมวยนะเออแฟนแฟนบอลนะครับ ทั้งทุกทุกแฟนแล้วครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทีมพัทลุง เอฟซีในวันนี้ ซึ่งเราเก็บค่าบัตรประตูได้ เก้าหมื่น กว่าบาท ก็เป็น ยอดที่สูงที่สุดตั้งแต่เรามีการแข่งขันมานะครับ ก็โอกาสนี้ขอให้แฟนบอลชาวพัทลุงทุกคนจง มีความสุขกับชัยชนะในวันนี้และชัยชนะในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ